สบายดีทุกคน มื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดเมนูกินเช้าเนาะ เมนูแกงไก่ใส่ปี
บ่มีแนวกินพี่น้อง
ส่วนมากต้ม เฮาก็เลยจะมาแกงใส่ปี มื้อนี้เห็นว่ามีปีอยู่เนาะพี่น้อง ไก่โตบ่ใหญ่ปานใดแต่ก็อ้วนเนาะ กินแต่ละเทื่อคนหลายเนาะพี่น้อง เฮ็ดกินบาดเดียวไก่ตัวหนึ่ง ว่าอยากเอาไว้ต้มยำหรือว่าเอาไว้แบบผัดไก่ใส่ขิงยามใดก็บ่พอสิได้ผัดเนาะ มันบ่มีแนวกินแล้วก็คั่วเฮ็ดกินบาดหนึ่งก็เบิดแหละเนาะ ก็อยากกินผัดไก่ใส่ขิง
คั่วไก่น้อย นั่นไม่ได้คั่วไก่ใหญ่
ผัดไก่ใส่ขิงแล้วกันนะ คั่วมีโตส่ำใดส่ำหนึ่งแต่เทื่อ เม็ดข้าวมันยังนะ แกะออกติเฮ้ย ไก่กินต่อ เม็ดข้าวมัน เฮาก็กินข้าวยังบ่ทันย่อยซ้ำ โอเคพี่น้อง มาหาเตรียมเครื่องอันนี้ก่อน กลางเฮือนก็เปียกหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย มาหาเอาหัวสิไคใส่หม้อ บ่ได้ใส่เบิดนี่ดอกเนาะ กับส้มมะขามก่อนพี่น้อง หาหั่นปีกล้วยไว้ก่อนเนาะ นี่ปอกออกมาแล้วก็บ่หลายดอกปี เอาตัวอ่อนมันใส่แกงไก่กิน แกงมันบ่ได้มักเผ็ด ใส่เผ็ดหลายเด้อเฮ้ย เบิ่งสภาพก็สิเป็นแนวนี้เด้อพี่น้อง บ่ทันได้หวีผมทาหน้าซ้ำเนาะ แดดก็ส่องพี่น้องเอ้ย ไก่ตัวหนึ่งได้ส่ำนี้ เพราะว่าอันโอ่งอันนี้นี่เอาไว้ให้ต้มให้เด็กน้อยเนาะพี่น้อง ซื้อเนื้อโอ่งมัน นี่ก็เหลือแต่อันหัวขามันก็อยู่ตู้เย็น ว่าสิไว้ต้มยำใส่เห็ดกินเนาะ ไก่น้อยหนึ่ง อันนี้แกงก็พอดีกินบาดหนึ่งเนาะ ครอบครัวเฮาหลายคน ดีดี หิวข้าวแล้วบ่ กินข้าวแล้วติดีดี ปิ้นใส่ไก่ ตำมักพริกใส่หม้อว่ะพี่น้อง หม้อผดเบิดเลย ก็สิมืดเลยเนาะพี่น้อง มันแดดเด้ ตำมักพริกข้าวเบือใส่หม้อ มันลายก็เอาออกก่อนข้าวเบือ กินตอนเช้าแดด แดดแฮมแฮมแต่ละมื้อค่ะ มืดๆ เด้เนาะพี่น้องเอ้ย แกงเด้อ บัดนี้สับข้าวเบือแล้ว แล้วก็หาเตรียมเครื่องต้มไก่เล็กน้อย อยู่นำลูก คามกับหัวสิไคออกนะพี่น้อง ใส่มะขามน้อยสองหน่วยพุ้น ใส่ข้าวเบือลงไป ใส่ถ่านใหม่ หมากพริกอันนี้เจ้าประเภทโพดหรือเจ้า อ่ะ เอาไปจอนแกงเนาะพี่น้องมัน โอ้ คือสิเผ็ดพี่น้อง หมากพริกอันนี้ซ้ำ พริกกะเหรี่ยง ไก่ของเฮา ไก่น้อยบ่เฮิงก็เปื่อยดอกพี่น้องเอ้ย
ไก่ลง
โอ้ย เทลงไปแล้วมือเดียวค่อย อ่ะ เจ้าเทลงไปลูก หม้อผดแต่เฮิงนะ โอ้ย ไก่บ่ได้หลาย เผ็ดโพดแล้วซะ ย่ำเจ้า
บ่เผ็ดครับ
ย่ำเจ้านัก ย่ำเจ้านา ย่ำมันเผ็ด เพราะว่าเวลาเฮาแกงเป็ดแกงไก่เลย เผ็ดเกินไปแล้วมันบ่แซ่บไง
เครื่องมาก ปลาแดกแป้งนัว
อันนี้เลยปีของเราพี่น้อง ใส่ปลีกล้วย บัดเฮาบ่มีปลีเฮาก็ใส่หยวกมันก็ได้ โอเค ให้บ่าวจอนปรุงเนาะ ข่อยก็สิเตรียมหัวสิไค ข่า อันทุบผักเทียม ต้มไก่ไว้ให้มิวกี้กับพลอยใส่เนาะ แต่ตอนเช้านี่เพิ่นบ่ได้กินดอกพี่น้อง ไว้กินตอนเที่ยง ตอนเพล ตอนเช้าก็กินแนวอื่นไป ว่าอันหม้อต้ม หม้อแกงไก่เฮาสุกแล้วสิต้มค้างไว้ไฟอ่อนๆนะเนาะ ห่อข้าวโพดเฮิงเลยพี่น้อง ใส่ปลีกล้วยลงไป ป้า บ่ว่าจะใส่เบิดหันผักอีตู่เฮ้ย พูดใส่มันจังหอม ใส่เบิดกลางมันบ่หอม น้ำท่วมอยู่ว่าบัดนี้เนาะ ก็สิใส่ต้นหอมนำ เบิ่งค่อยเอาออกอีกก่อน มันบ่มีแล้วผักอีตู่กะมันแห้งเบิดแล้วอยู่นากะ เรามาไว้ใส่สองเทื่อ หูดเอา เอา เผื่อผักหอมอีกเอาน้ำใส่อีกไปจังหน่อย อันเดียวมันก็หยุบลงดอกแต่ว่าเผื่อใส่ผักหอม ใส่ลายถ้าใส่ผักหอมผักปีกับผักลายหนึ่งเอาไว้แบ่งใส่ป่นใส่แจ่วนั่น พูดใส่มันจังหอม
ใส่แล้วมันก็หยบมันสิลายพอกันได้
ผักหอมมาแต่ใส่ตัวนี้ ซื้อบ่ เออไว้จะป่นใส่แจ่วก็หาใส่
เอาห้วยนำกันกับผักหอมป้อม
เอ้ยเอ้ยเราลกมาแต่น้าสาวบนอันขนานผักหอมป้อมมันได้บนละปลูกของวัว แกงไก่ใส่ปลี กว่าจะได้กินเมนูไก่เนี่ยก็เผื่อคั่วเผื่อเฮายังก็ ซ้ายแดดแหมเลยพี่น้องเอ้ย มักเล่นพอมันเก็บมาแต่นา เล่นกกเดียวค่ะดกดกพี่น้องเล่นน้อยๆ เครือเทศ ไข่อยู่งามเลย เก็บกับข้าวมิวกี้กับมิวกี้บุกินซ้ำ โจ๊กใส่ไข่ใส่ไข่ก็กินแต่ไข่ขาวก็กินบ่เบิดซ้ำไข่แดงมิวกี้บ่มักกินนะจักเป็นหยังกินแต่ไข่ขาว มังหุงสุกก็บ่กินเอาบ่วงตักขูดให้ บ่กินเลยมิวกี้นี่แล้วแหละพี่น้องเมนูแกงไก่ของเฮานี่แกงไก่ใส่ปีมันก็สิน้ำขาวโอโซอยู่
โอ้ยโคตร
ขูดกินเท่าเบิดนะเฮ้ยมังหุง ซิมเบิ่งแล้วบ่เฮ้ย บ่จนใส่ผักหอมบัวลงไปนำ นี่ เมนูอาหารเช้าจ้ะ ต่อไปก็ข้างหมูต้มไก่เด็กๆเนาะพี่น้องโอเคพี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อบัดนี้ ได้เวลาลงมือเลยพี่น้องเอ้ยคนอื่นก็
เริ่มพี่น้อง
ห้องคนละประทัดมากินกินก่อนพี่น้องเอ้ย
ทำแบบ ตอบแสงอะ
ออกเสียง มานั่งกินลบมุมนะหันมันแดดมาได้อแพลว มีทุกคนว่ากินก่อนกินก่อนกินก่อนแล้วพี่น้องเอ้ย พวกมิวกี้ มิวกี้ ขึ้นรถไปน้ำเผือใหญ่แต่พอดีมาเลยมิวกี้จะอ้วน
แกงไก่ใส่ปี
เอาจะบอกเอาถ้วยเป็นซุปไก่อันนี้เนียนหมักแปบพี่น้อง หมักแปบบ่จักหมักแปบติแถว หมักแปบเฮ้ยเขาแบบกลมกับกลมๆค่ะขาวๆค่ะ หมักแปบ คล้ายๆถั่วลันเตาแต่มันเป็นหน่วยขาวๆได้พี่น้องมีแบบแปรๆแล้วก็เป็นแบบกลมๆหมากอ่อนมันเอามาเนียนกินหมากแก่กินบ่ได้ คล้ายๆถั่วลันเตาเนี่ย
มาของปลอมบ่ น้ำหนาวโก้ย กายอินบักหนาวนั่นมาซะก่อน
พี่กายนี่หนาวแห้งแต่หึงเลยได้
หนาวก็หนีได้
หนาวแต่หึงเลยได้พี่กายนี่ค่ะ แต่ก็หนาวแห้งกว่านี้อีก จักแรกอันนี้ก็รู้ว่ายังบ่ฮอดช่วงมันแห้งบ่ปีนี้พี่กายนี่หนาวไวเดี๋ยวพี่กายนี่
เอามาสอนภาษา ยายนี่สิว่าน้ำเลย
ทำนี่แหละพอดีอยู่เนาะแพลว หนาวหลายก็อยู่เนาะ
เย็นสบาย
ชมหิวเข่าวแล้ว
ผักบัวยังเรากินได้เหรอพอ
อะไรแต่หึง
ผักบัวนี่นะกินบ่ได้หอมเปรย์ เดี๋ยว
กินนะแม่แพรว
ไปบอกกินก่อนนะ
แกงนะอันนี้
แกงไม่จะกินก่อนแหละแถวฮะ หมูกินข้าวบ่เคยกินน้ำหรอกแถว หมักกินตอนอันพืชผักคอยเหรอ ตอนอาหารแบบที่บนเน้นปานใด
ให้หมักมาก่อนอาหาร
ว่าหมักกินตอนผักตอนยังว่าเวลาแกง
เฮาวะ
ตอนปลาให้หมักกินอยู่พี่น้องถ้าตอนไก่ตอนเป็ดตอนหมูตอน ยังสิบ่ปานใด
เฮาแห่งอร่อยเลยเฮา
ตอนอาหารนะได้
ถ้าเป็นน้ำเป็นกินได้
ค่อยหมักกินคนกินพืชกินผัก ตอนอาหารก็กินอยู่แต่ก็ สิกินผักหลายกว่า
ใส่แกงไข่ปีกับแกงไข่เส้นร่อนแซ่บ
อยู่ไทยได้แกงไทยลอน หมักกินตอนปี ถ้าบ่มีปีก็จะใช้หยวกกล้วยก็ได้พี่น้องค่ะ หยวกกล้วยอ่อน โอ้หม้อต้มไก่เด็กน้อยพ่นแล้วไปเอาตอนไก่ลงหม้อก่อนเด้อ หอมกระเทียมกุ้มๆอยู่ไปต้มไก่เด็กน้อยไว้มานั่งกินต่อพี่น้องเลย หัดมิวกี้กับพ่อยไซบ่มักคอยกินปลาไดเนื้อไก่ ทำเนื้อปลามันย่อยง่ายมันกินอยู่ เนื้อไก่เปื่อยเปื่อยจังไดก็บ่กินเนื้อไก่เนื้อหมู
เมื่อกี้ไปห้าน้ำพอเนี่ย
จักเราขึ้นรถไปใช่ กินข้าวน้ำกระโบแล้วเมื่อกี้เห็นพ่อใหญ่ลงตารางอยู่ไปน้ำ พากันขึ้นรถไปทางไหนล่ะ เนื้อปลาผัดกินเด็กน้อยค่ะ ว่าเนื้อปลาผัดย่อยง่าย เนื้อนี่ต้องให้เปื่อยขนาดใดแซ่บขนาดใดก็บ่กินนะ โอเคเนาะพี่น้องพอพอคลิปหน้าขอบบุญขอบคุณเบิร์ดสุขุสุขคนเด้อเข่าตกจากมือนะ อันที่ติดตามหักชมเนาะพี่น้องพอพอคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปแล้วสบายดีสวัสดีเด้อพี่น้อง
กินยังฮะ